กลับมาติดตามข่าวด่วนการเมืองครับ เกมเพื่อไทยภูมิใจไทยผลประโยชน์ลากยาว ขอบคุณข่าวจาก mgronline.com ครับ เชื่อว่าหลายคนย่อมมองออกกับสารพัดเรื่องราวที่กำลังประดังเข้ามาในเวลานี้ทั้งกับพรรคเพื่อไทยและพรรคภูมิใจไทย รวมไปถึงการสอบสวนกลุ่มสวในข้อหาอั้งยี่ซ่องโจรเกี่ยวข้องกับความมั่นคงล้วนถูกมองว่าเป็นเรื่องเดียวกันและเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกันหมด ขณะเดียวกันย่อมมองออกอีกว่านี่คือเกมผลประโยชน์ที่ต้องต่อรองกันแบบลากยาวกันไปก่อนเพราะยังไม่ถึงเวลาต้องแตกหักกันในอนาคตอันใกล้นี้ จุดไคลแม็กซ์ที่ทำให้ต้องจับตาก็คือการรับเรื่องสอบสวนทำคดีของกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI หลังจากได้รับคำร้องจากกลุ่มสวสำรองที่กล่าวหาว่าในการเลือกตั้งสว 2567 มีการบล็อกโหวตและมีการใช้เงินใช้ทองกันเข้ามาและตามขั้นตอนต่อไปในวันที่ 25 กุมภาพันธ์จะมีการเข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการคดีพิเศษหรือกคพ.ที่มีนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานและมีพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นรองประธาน หากพิจารณาจากคำพูดล่าสุดเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์นายภูมิธรรมก็แบะท่าให้เห็นค่อนข้างชัดว่าจะรับพิจารณาเป็นคดีพิเศษเพราะมีหลักฐานชัดเจนผมได้เสนอแล้วว่างานนี้เราไม่ได้เอาเรื่องการเมืองมากลั่นแกล้งกันทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการกฎหมายเป็นไปตามข้อเท็จจริงน่าจะไม่มีปัญหาอื่นมากเพราะเป็นกระบวนการทางกฎหมายที่มีเรื่องเข้ามาก็ดำเนินการและทางคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ได้มีการยื่นเรื่องมาว่าเรื่องแบบนี้ต้องเป็นคดีพิเศษซึ่งในทัศนะของ DSI ออกเรื่องมาดูแล้วก็มีเหตุมีผลเมื่อเขาเสนอเราก็ต้องบรรจุที่ประชุมนายภูมิธรรมระบุ เมื่อถามว่าหากรับคดีไปแล้วจะกลายเป็นชนวนเหตุเพราะสวที่ได้รับเลือกไปแล้วตั้งแง่ว่าเป็นเรื่องการเมืองนายภูมิธรรมกล่าวว่าอย่าไปคิดว่าเป็นเรื่องการเมืองตนยืนยันในฐานะประธานคณะกรรมการก็เรียกประชุมไปตามข้อเสนอที่มีเหตุและผลเพราะเขาเห็นว่ามีปัญหาเราก็ต้องรับอยู่แล้วในฐานะที่เป็นประธานคณะกรรมการเมื่อมีคนมาเสนอว่ามีปัญหาในทางกฎหมายเราไม่เรียกก็คงไม่ได้ แต่ยืนยันว่าเป็นเรื่องของข้อกฎหมายถ้าไม่ชัดเจนไม่ถึงก็คงรับเป็นคดีพิเศษไม่ได้แต่ถ้ามันชัดเจนก็ไม่มีสิทธิ์ไปปกป้องอะไรเพราะเป็นไปตามกระบวนการและไม่ได้จบแค่นี้มันยังต้องมีการสืบสวนสอบสวนพยานและการได้เป็นคดีพิเศษต้องใช้เสียง2 ใน 3ของคณะกรรมการคดีพิเศษ ส่วนจะต้องมีการเคลียร์ใจกับพรรคร่วมรัฐบาลหรือไม่นายภูมิธรรมกล่าวว่าพูดหลายครั้งแล้วว่าตนไม่ได้มีหน้าที่เคลียร์ใจแต่มีหน้าที่ทำให้เป็นไปตามกระบวนการในเมื่อเราเรียกร้องว่ากระบวนการยุติธรรมบ้านเรามีปัญหาพอมีคนคิดขึ้นมา 1-2 คนเราต้องทำอย่างเต็มที่ต้องให้กระบวนการยุติธรรมดำเนินการได้กับทุกภาคส่วนถามว่าจะต้องมีการพูดคุยกับนายอนุทินชาญวีรกูลในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยหรือไม่นายภูมิธรรมระบุสั้นๆว่าก็ได้พูดคุยกันบ้าง ดังนั้นหากเชื่อมโยงเป็นเรื่องเดียวกันก็ให้ย้อนไปเมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาระหว่างที่นายทักษิณลงพื้นที่ชายแดนใต้ก็มีนายภูมิธรรมและพันตำรวจเอกทวีลงไปด้วยแม้ว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์ในพื้นที่เป็นหลักแต่รับรองว่าต้องมีการคุยกันเรื่องอื่นด้วยอยู่แล้ว แน่นอนว่าหากจับใจความกันแล้วก็พอเข้าใจกันว่าเป้าหมายการสอบสวนครั้งนี้พุ่งเป้าไปที่กลุ่มที่เรียกว่าสวสีน้ำเงินที่ว่ากันว่ามีความเชื่อมโยงกับพรรคภูมิใจไทยซึ่งเวลานี้ได้ยึดกลุ่มเสียงข้างมากในวุฒิสภาโดยมีจำนวนถึง 120-130 คนทีเดียวโดยตำแหน่งสำคัญตั้งแต่ประธานและรองประธานวุฒิสภารวมไปถึงประธานคณะกรรมาธิการสำคัญล้วนถูกระบุว่าอยู่ในมือของกลุ่มดังกล่าวแทบทั้งสิ้น เมื่อเป็นแบบนี้แล้วความเคลื่อนไหวต่างๆในวุฒิสภาย่อมมีผลต่อรัฐบาลโดยเฉพาะกับพรรคเพื่อไทยที่เป็นแกนนำในการเสนอกฎหมายสำคัญซึ่งภาพล่าสุดก็คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ถูกขัดขวางจากสวกลุ่มนี้แม้ว่าตามที่เห็นมีสาเหตุจากองค์ประชุมล่มแต่เบื้องลึกแท้จริงทุกคนย่อมมองออกอยู่แล้วและหากบอกว่านี่คือเกมระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยแล้วมันก็ย่อมมีที่มาที่ไปก่อนหน้านี้มันก็ต้องเริ่มจากการที่ทั้งสองพรรคกำลังกลายเป็นคู่แข่งมีศักยภาพขัดขวางการเติบโตของอีกฝ่ายมีพื้นที่ในสนามเลือกตั้งทับซ้อนกันและลุกลามไปสู่การขัดกันของผลประโยชน์ที่ผ่านมามีการตอบโต้เอาคืนกันมาเป็นระยะตั้งแต่การเพิกถอนสนามกอล์ฟอันพายของครอบครัวนายทักษิณชินวัตรที่อยู่ในอำนาจกรมที่ดินกระทรวงมหาดไทยภายใต้การกำกับดูแลของนายอนุทินชาญวีรกุลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยกรณีที่ดินเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์ที่พิพาทกับการรถไฟแห่งประเทศไทยภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงคมนาคมที่มีนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจจากพรรคเพื่อไทยดูแลและล่าสุดยังมีกรณีการตรวจสอบที่ดินสนามกอล์ฟที่เขาใหญ่ของครอบครัวนายอนุทินเข้ามาอีกเรียกว่างานนี้เป็นการเอาคืนกันไปมาอย่างไรก็ดีหากอธิบายในภาพรวมแล้วมันมองเห็นภาพชัดว่าทั้งสองฝ่ายคือพรรคเพื่อไทยภายใต้การกุมเกมของนายทักษิณกำลังเล่นเกมต่อรองเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆกับพรรคภูมิใจไทยที่มีนายอนุทินรวมไปถึงนายเนวินชิดชอบที่ถือว่าเป็นครูใหญ่ของพรรคนี้เพราะอย่างที่บอกว่าหากมองในมุมของพรรคเพื่อไทยก็จะเห็นว่าภูมิใจไทยกำลังเป็นกว้างขวางคอและเริ่มขี่คอมากขึ้นเรื่อยๆจากการสะสมกำลังที่มากขึ้น ขณะที่ฝ่ายภูมิใจไทยก็ถือว่าตัวเองสามารถต่อรองได้แทบทุกอย่าง คงไม่ต้องการให้ฝ่ายตรงข้ามได้คุมเบ็ดเสร็จอย่างแน่นอน ดังนั้นก็ต้องต่อสู้กันอย่างสุดกำลังเช่นเดียวกัน เหมือนกับกรณีของสวที่เวลานี้ก็มีการตอบโต้เต็มกำลังเหมือนกัน หลังจากมีการประชุมลับกันเสร็จสิ้นก็เตรียมอภิปรายซักฟอก รวมไปถึงการดำเนินคดีการยื่นถอดถอนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม พันตำรวจเอกทวีสอดส่องที่กำกับดูแล DSI แต่เหนือสิ่งอื่นใดเชื่อว่าทุกสายตากำลังจ้องมองไปที่การนัดหารือกันของพรรคร่วมรัฐบาลในวันที่ 25 กุมภาพันธ์นี้ โดยคราวนี้มีพรรคภูมิใจไทยเป็นเจ้าภาพ และให้สังเกตเพราะเป็นวันเดียวกับการประชุมคณะกรรมการพิจารณาคดีพิเศษที่มีนายภูมิธรรมเวชยชัยเป็นประธานอีกด้วย ดังนั้นเมื่อพิจารณากันตามรูปการแล้ว แม้ว่าเวลานี้จะดูเหมือนกับว่าทุกอย่างกำลังเข้มข้นเล่นกันแรง แต่เชื่อเถอะว่านี่เป็นแค่เกมต่อรอง เพื่อหวังสกัดไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามล้ำเส้นมากเกินไป เพราะทั้งสองฝ่ายยังไม่ถึงเวลาที่จะหักกันแบบเด็ดขาด ยังต้องร่วมรัฐบาลกันอีกระยะหนึ่ง และเชื่อว่าเกมที่ว่านี้จะลากยาวไปอีกพักใหญ่ ทำนองรบไปเจรจาไป เพราะนี่คือเกมผลประโยชน์ย่อมต่อรองกันได้อยู่แล้ว ดังนั้นเชื่อว่าหลายคนย่อมมองออกกับสารพัดเรื่องราวที่กำลังประดังเข้ามาในเวลานี้ ทั้งกับพรรคเพื่อไทยและพรรคภูมิใจไทย รวมไปถึงการสอบสวนกลุ่มสวในข้อหาอั้งยี่ซ่องโจรเกี่ยวข้องกับความมั่นคง ล้วนถูกมองว่าเป็นเรื่องเดียวกัน และเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกันไปหมด จุดไคลแม็กซ์ที่ทำให้ต้องจับตาก็คือการรับเรื่องสอบสวนคดีของกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI นั่นเอง ทั้งหมดคือความคืบหน้าล่าสุดของข่าวการเมือง ขอบคุณข่าวจากเว็บไซต์ mgronline.com อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารการเมืองครับ